สวัสดีครับผมบาสนะครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับ ตัวรุ่น Fortuner Legender นะครับซึ่ง Fortuner Legender เนี่ยเขาก็จะมีด้วยกันอยู่3สีนะครับสีขาวนะครับสีแดงแล้วก็สีดำนะครับตัวของเขาเนี่ยจะเครื่อง 2004 นะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,603,000 บาทสำหรับสีดำนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงกับสีขาวนะครับจะมีค่าสีพิเศษเพิ่มอีก 20,000 บาทเป็น 1,623,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับโดยรอบคันนะครับว่าเขาพิเศษยังไงรวมถึงตกแต่งยังไงซึ่งเขาเป็นรถที่พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับรวมถึงแคมเปญสุดพิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปมาดูกันนะครับเดี๋ยวบาสจะพามาชมนะครับรอบรถนะครับแล้วก็ตัวภายในด้วยเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ด้านหน้านะฮะด้านหน้าตัวนี้ของเรานะครับก็จะเห็นได้ว่าคือ Fortuner รุ่นใหม่เนี่ยเขามีความเป็นสปอร์ตมากเลยนะฮะสังเกตจากกระจังหน้าเนี่ยของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชิ้นนี้หรือชิ้นนี้นะครับคือมันรับกันเป็นอย่างดีเลยนะครับดูแบบมีความเป็นสปอร์ตมากนะครับไฟของเขาเนี่ยก็เป็นแบบ Dual Projector นะครับก็คือว่า มันปรับ สูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะครับเปิดปิดก็อัตโนมัตินะครับรวมถึงเนี่ยแถบไฟ daytime ของเขาเนี่ยลวดลายเนี่ยสวยงามเป็นจุดเด่นของรุ่น Legender เลยนะครับไฟตัดหมอกมีให้อยู่แล้วนะครับรถราคาเป็นล้านนะครับรวมถึงเซ็นเซอร์ด้วยนะฮะ โลโก้นี่ขนาดใหญ่นะครับ เด่นมากนะครับตัวอักษรโลโก้ตรงนี้นะครับไม่ได้ติดมากับตัวรถนะอันนี้ผมติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะครับเป็นของแท้เลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวพาชมด้านข้างนะ ล้อนะครับของเรานี่ก็จะเป็นปัดเงา two-tone นะครับขอบ20นะครับเป็นล้อขนาด20กระจกข้างนะครับพับเก็บไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับรวมถึงนี่กล้องมองรอบคันนะครับระดับ Legender แล้วนะครับกล้องมองรอบคันเนี่ยมีให้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เอกลักษณ์นะครับหลังคาดำของรุ่น Legender นะครับ หลังคาดำทุกตัวอยู่แล้วมาพร้อมกับตัวคิ้วตกแต่งนะครับหลังคาตรงนี้ติดตั้งมากับตัวรถอยู่แล้วครับที่ติดตั้งเพิ่มให้ก็จะเป็นตัวกันสาดตัวนี้นะครับของแท้ Toyota นะครับ รวมถึงคุณลูกค้าที่ออกรถกับผมเนี่ยทุกคันติดฟิล์มเซรามิก Hi-Kool คุณภาพเยี่ยมอยู่แล้วนะครับความเข้มเนี่ยเลือกได้เลยนะ เท่านั้นไม่พอฮะนี่ตัวนี้ เบ้ารองมือจับนะครับมีหลายลายให้เลือกนะฮะลูกค้าอยากได้ลายไหนเลือกเลยครับนะเดี๋ยวเซลล์จัดให้นะฮะ ต่อมา มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยของเขาก็จุดเด่นเลยนี่ก็ไฟท้ายเนี่ยไฟเบรกเนี่ยขนาดใหญ่มากนะครับ <laughs> รวมถึงไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ sequential เหมือนกันก็คือมันจะวิ่งได้ลวดลายจะสวยงามเห็นไหมครับตอนกลางคืนเนี่ยเด่นมากเลยนะ ครับกล้องมองถอยหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับมีให้อยู่แล้วโลโก้ Legender ตัวนี้นะครับสวยงามนะครับ ดำตัดแดงนะครับยิ่งเพิ่มความเป็นสปอร์ตเข้าไปใหญ่เลย เดี๋ยวมาดูด้านในนะ สำหรับด้านในนะครับ โอเคด้านในของเขาเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่าเขาจะเป็นสไตล์ two-tone นะครับดำแดงนะครับยกเว้นในรุ่นของ Legender ที่เป็น 2.8 ขับ4เนี่ยของเขาจะเป็น two-tone ขาวดำนะครับ ตัวนี้เนี่ยเบาะหนังอยู่แล้วนะครับปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับ แล้วก็มาที่พวงมาลัยตรงนี้นะครับเขาก็หุ้มหนังมาอย่างดีนะครับ เป็น multi-function อยู่แล้วนะครับมีระบบ Cruise Control อยู่ตรงนี้ นะฮะ ตัวนี้ไม่ต้องสงสัยเรื่องพรมนะครับอันนี้ <laughs> ติดตั้งพิเศษให้กับลูกค้าลูกค้าขอมานะครับตัวนี้ก็เป็นวัสดุอย่างดีอยู่แล้วนะครับ กันน้ำนะครับ ตัวนี้เรามีดีลกับร้านพรมอยู่แล้วนะครับ อยากได้ลวดลายไหนเนี่ยเซลล์จัดให้เลยนะครับเพิ่มความหรูหรามีระดับเข้าไปอีกนะครับลดราคาเป็นล้านขนาดนี้นะฮะเหมาะกับ พรมหรูๆอย่างนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาต่อที่ด้านในนะครับ ตัวนี้เนี่ยด้วยความเป็น Legender ของเขาเนี่ยข้างในเนี่ยค่อนข้าง หรูหรามากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแอร์ของเขาเนี่ย นะครับจะเป็นแอร์ที่ปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้นะฮะ เท่านั้นไม่พอตรงด้านนี้นะครับก็จะมีตัว Wireless Charger ด้วยเอาโทรศัพท์วางและชาร์จได้เลยนะฮะรวมถึงตัวนี้นะครับตัว ตรงนี้เปิดได้นะฮะ มันจะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ โหมดการขับขี่อยู่ตรงนี้นะ ดูด้านนู้นหน่อยดีกว่าด้านนู้น กล่องเก็บของเขานะครับจะเป็นแบบ cool box <laughs> พอดีเอื้อมมือไปไม่ถึง แต่ <laughs> เป็นแบบ cool box ก็คือเขาจะใช้ความเย็นของแอร์นะครับในการแบบว่าเอาไว้เก็บเครื่องดื่มกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยได้เท่านั้นไม่พอครับสิ่งที่ผมให้กับลูกค้านี่ กล้องนะครับจะเป็นกล้องแท้ของ โตโยต้าเลยนะครับหน้าหลังเนี่ยมีรับประกันนะครับเดินสายเก็บให้อย่างดีโดยช่างมืออาชีพนะ โอเค นะครับ ก็ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว มาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ สำหรับด้านหลังนะครับจุดเด่นนะครับ ของด้านหลังเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับผมอยากให้ดูตรงนี้จะเป็นตัวต่อไฟบ้านนะครับ ตัวนี้เนี่ยไฟแรงเท่าไฟบ้านเลยเผื่อเอาไว้แบบชาร์จโน้ตบุ๊กทำงานได้เลยนะฮะมาดูด้านบนนะ ด้านบนของเขานะครับแอร์หลังมีให้อยู่แล้วนะครับรวมถึงนี่ ปรับแรงลมได้นะครับ ไฟในห้องโดยสารเนี่ยเป็นแบบ LED หมดแล้วนะตรงนี้ก็พับ วางแขนได้นะครับมี เก็บแก้วน้ำนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อนะฮะ สำหรับด้านหลังนะครับเห็นไหมครับว่าไฟท้ายเนี่ยสวยงามมากยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยยิ่งแบบว่าเส้นสายเนี่ยชัดสวยงามนะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับ พรมนะครับพรมที่ติดให้กับลูกค้านะครับมันก็จะ ตลอดคันเลยตลอดทั้งคันเลยนะครับมีตรงนี้ให้ด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้เราแถมตัวถาดท้ายวางของตรงนี้ให้กับลูกค้านะครับเผื่อบางทีเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยจะไปตลาดนะครับซื้อของสดซื้อของอะไรอย่างนี้นะเราได้เอาไว้วางบนนี้ได้นะครับตัวนี้เราแถมให้เลยเป็นของแท้นะครับโตโยต้า นะครับก็ประมาณนี้มีไฟตรงนี้ด้วย นะครับตรงนี้จะมีไฟส่องสว่างด้วยและนี่ก็ เอกลักษณ์ของ Fortuner อยู่แล้วนะครับคือเบาะเขาพับเก็บด้านข้างได้เนาะ ครับด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาฟังแคมเปญกันนะ มาถึงช่วงแคมเปญนะครับง่ายๆเลยนะครับ2ตัวนี้ที่อยู่ข้างหลังนะครับ Fortuner Legender นะครับดอกเบี้ยเนี่ยต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 1.19 เท่านั้นเองครับหรือจะเป็นถ้าเป็น Fortuner รุ่น Leader เนี่ยดอกเบี้ยของเขาเนี่ยก็ 1.00% เท่านั้นเองคุณลูกค้านะครับถ้าไปเจอที่ไหนมา ดอกเบี้ยสูงหรือแพงกว่านี้นะครับทักมาหาทักมาคุยกับผมหรือจะโทรมาก็ได้ครับยินดีให้คำปรึกษานะครับนอกจากนั้นไม่พอนะครับของแถมของเขาเนี่ยแน่นอนเราแถมแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันชั้นหนึ่งนะครับซ่อมศูนย์ได้ทั่วประเทศนะครับพรบ ฟิล์มรอบคันอันนี้ลูกค้าเลือกความเข้มได้เลยนะครับแล้วก็ของตกแต่งนะครับพื้นฐานนะครับรอบคันนะครับนอกจากนั้นไม่พอเรายังมีบัตรน้ำมันแถมให้อีกนะครับอีก500 บาทนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับสุดพิเศษเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่จองเข้ามาเป็น5ท่านแรกนะครับของประจำเดือนนี้นะบาสก็จะมีของขวัญสุดพิเศษเพิ่มให้นะครับอีก2ชิ้นนะครับก็คือผ้าคลุมรถนะครับตัวนี้เป็น ผ้าคลุมเฉพาะพิเศษนะครับเฉพาะรุ่น Fortuner เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเบาะรองหลังเพื่อสุขภาพนะครับอารัมบานะครับก็มอบให้ไปเลยนะครับสำหรับลูกค้า5ท่านแรกที่จองเข้ามานะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับยังไงเนี่ยบาสฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe เอาไว้นะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดแคมเปญดีๆโปรโมชั่นโดนๆนะครับที่บาสจะเอามานำเสนอให้นะครับในคลิปต่อๆไปยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ